สวัสดีครับ ยิงนะครับจากMaverick TH นะครับ Hard Ice Box Premium นะครับอ่ะวันนี้นะครับมารีวิวตัวนี้นะครับ RT 10 ลิตรนะครับเป็นรุ่นเล็กสุดเลยนะครับ 10 ลิตร เล็กมากนะครับอ่ะคุณดูไซส์ วัสดุนะครับมาพูดถึงวัสดุข้างนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับเอาไว้หิ้วได้นะครับเดี๋ยวผมยกหิ้วให้ดูนะครับ มันก็จะถือประมาณข้างตัวแบบนี้ นะครับ เหมือนกล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ ตัวล็อกเป็นสแตนเลสข้างในนะครับ ไซส์เนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ข้างในประมาณนี้นะครับ เป็นทรงยาวนะครับ ตรงนี้เป็นซีลโฟมนะครับ เป็นซีลโฟมนะครับ แต่ว่าเขาทำ mark ร่องมานะครับ มันก็จะพอดีกับตัว body นะครับ ตัว body เขาก็จะทำแท่นขึ้นมานะครับอ่ะ เห็นนะครับ เขาจะทำแท่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ มันก็จะพอดี นะครับ รูตรงนี้เป็นที่ฉีดโฟมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดเก็บงานด้วยโฟมแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีปีที่ผลิตบอกอยู่นะครับ ปี 2020 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะขีดเดือน 5 ไว้นะครับ ก็เพิ่งผลิต เดือนพฤษภานี่เอง นะครับ ตัวล็อกนะครับเป็นตัวล็อกสแตนเลสนะครับ ตรงนี้นะครับไว้จับหิ้วได้นะครับ แล้วก็สามารถผูกเชือกได้นะครับ จะมีเชือกแถมไป นะครับ นะครับ ข้างล่างตรงนี้มีรูร้อยเชือกได้นะครับ ใครจะไปผูกเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับหิ้วแนวนี้ก็ได้ นะครับอ่ะ ด้านล่างนะครับจะมีขานะครับ ขาเป็นโฟมนะครับ โฟมแข็งนะครับ เพื่อแบบกันลื่นนะครับอันเนี้ยไปวาง มันจะกันลื่นไม่ดีเท่ายางนะครับ แต่ว่ามันก็ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็มันจะเป็นยางแข็งๆอย่างเงี้ย มันก็ยกสูงขึ้นทำให้ตัวกระติกเนี่ยไม่โดนพื้นด้วยนะครับ มันก็เล็กน่ารักดีนะครับตัวเนี้ย นะครับ หลายๆคนถามว่าเอ้ยแล้วรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยมันเก็บความเย็นดีไหมผมต้องบอกว่ามันได้ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพอรุ่นมันเล็กเนี่ยมันใส่น้ำแข็งได้น้อยนะครับ แล้วบวกกับเราตักทานไปด้วยเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมันก็จะเก็บความเย็นได้ไม่เยอะเหมือนพวกรุ่นใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามวลน้ำแข็งด้านในมันน้อยเนี่ยนะครับ เวลามันละลายมันก็จะละลายเร็วพอสมควรนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยมันได้สักประมาณสัก 20 ชั่วโมงถึง48 ชั่วโมงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ละลายหมดแล้วนะครับ สำหรับใครที่เอาตัวเล็กไปใช้เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเอาไปติดท้ายรถไว้ซื้อของอย่างเงี้ยพอได้นะครับ เอาไว้กินดื่มวันหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับ คืนหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ 2 วันเนี่ยคงจะไม่ไหว นะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่ผมใช้นะที่ผมใช้เองตัวเล็กๆเนี่ยผมจะเอา cooler ใหญ่ เก็บน้ำแข็งนะครับเอา ice box อันใหญ่เนี่ยเก็บน้ำแข็งนะครับและอันเล็กเนี่ยผมก็จะไปทรอยมาหมายถึงว่าไปเอาน้ำแข็งในกระติกใหญ่เนี่ยใส่มานะครับแล้วก็เอามาวางไว้บนโต๊ะ นะครับเอามาวางไว้บนโต๊ะหรือข้างโต๊ะแล้วเราก็ตักจากอันเนี้ย ไว้เป็นน้ำแข็งกิน นะครับไว้เป็นน้ำแข็งกินนะครับแล้วก็ตักจากอันเนี้ยนะครับ เนี่ย ตักมาเติมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเล็กนะครับมันวางบนโต๊ะได้นะครับมันก็จะสะดวกนะครับหรือว่าใครเอาไปแช่นมลูกอะไรแบบนี้แนะนำนะครับได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมวัดไซส์ให้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไซส์ในวิดีโอให้แบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ความยาวรวมตัวหูหิ้วด้วยนะครับ51นะครับความกว้างหรือความลึกผมรวมตัวล็อกไปด้วยนะครับ ประมาณ24นะครับประมาณ24เซนนะครับแล้วก็สูงเนี่ย26นะครับสูง26นะครับ ด้านในนะครับผนังเนี่ยกว้างประมาณสัก3เซนนะครับ3เซนไม่รวมหูหิ้วนะครับเฉพาะผนังที่เอาไว้เก็บความเย็นนะครับวัสดุหนาความหนาเนี่ยค่อนข้างหนากว่าท็อปนะครับ ความยาวด้านในนะครับ41เซน นะครับความกว้างนะครับ17เซนนะครับประมาณนะครับ16เซนครึ่งประมาณนี้นะครับเกือบ17เซน นะครับแล้วก็ความสูงด้านในเนี่ย สูง18เซนนะครับสูง18เซน นะครับ ก็เป็นอันเล็กๆเอาไว้ใช้งานแบบถ้าหลังรถเนี่ย ใครที่ท้ายรถแบบพวกอีโคคาร์เนี่ยสบาย นะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับหิ้ว นะครับมี4สีนะครับตอนนี้ออกมามี4สีแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตน่าจะมีเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะมีตัว40 ลิตรที่ไม่ใช่หลุด QC มาด้วย นะครับอ่ะ ตัวนี้10 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมเอาสีให้ดูนะครับอันนี้สีเทา นะครับ สีดำ นะครับสีดำก็ต้องบอกว่างานสีดำที่เป็นโลโตการผลิตแบบโลโตเนี่ยมันอาจจะมีออกด่างๆบ้างนะครับมันไม่ได้สีมันไม่ได้เรียบนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าเวลาเคมีมันเข้าไปแล้วมันเหวี่ยงเข้าไปผสมกับพลาสติกอะนะครับเราไม่ใช่เราใช้เทคโนโลยี roto molding ในการผลิตนะครับขึ้นมาทั้งสีทั้งอะไรเนี่ยไม่ได้มาพ่นเพิ่มเติมนะครับเอาเคมีเข้าไปเหวี่ยงกับพลาสติกเพราะฉะนั้นพวกสีที่มันเป็นสีเงาเนี่ยมันสีมันไม่เรียบเหมือนงานพ่นนะครับแต่ว่าความแข็งแรงทนทานของตัวกระติกเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแข็งแรงมากนะครับไม่เหมือนกับกระติกประกอบนะครับแต่ว่าต้องเรื่องสีต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่ามันจะมีความด่างของมันอยู่นะครับมันอาจจะไม่ได้เรียบเนียนมากนะครับ อ่ะแจ้งไว้หน่อยนะครับว่าสีเทาก็มีแต่มันไม่ได้เห็นชัดนะครับพวกสีเทาพวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เห็นชัดแต่ถ้าเป็นสีพื้นสีดำเงาเงาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีความด่างของมันอยู่ นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อใครที่ จะเลือกซื้อสีดำนะครับจะได้เข้าใจ นะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาอยากได้สีดำไปเข้าธีมเต็นท์เขานะครับอ่ะสีดำนะครับสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีเขียว ที่เป็น เขียวมันจะเป็นเขียวแบบ เขียวทหารนะครับแล้วก็จะมี เกล็ดสีดำอยู่นะครับสีนี้ไม่ค่อยด่างนะครับสีเคมีที่เป็นผสมเนี่ยผสมเกล็ดเข้าไปมันจะไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็นรอยเนื่องจากผมเอาไปถ่ายรีวิวถ่ายรูปที่ เขาใหญ่มานะครับทุกใบจะมีเชือกแบบนี้แถมไปให้ด้านในนะครับเชือกคุณก็ไปคล้องกับตัวหูนะครับสำหรับคนที่อยากได้เอาไว้หิ้วแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ RT ตัว10 ลิตรนะครับก็เป็น ใบเล็กนะครับที่หลายๆคนอยากได้ก็เลยทำมาหน่อยนะครับแล้วก็จะบอกว่าไอ้ตัว RT 10 ลิตรเนี่ยเราสามารถเอาไปเป็นกระติกลูกได้นะครับกระติกลูกคือยังไง อ่ะนะครับลูกก็คือว่าคุณหาใบที่มันสามารถใส่ได้นะพอดีว่าอันเนี้ยมันเป็นพ่อลูกกันอยู่แล้วนะครับไอ้ใบเนี้ยมันเป็น RT ตัว40 ลิตรที่เป็นลูก QC นะครับ มันก็จะมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันเหลือไม่เยอะแล้วนะตัว40อาจจะมีผลิตใหม่มาขายบ้างนะครับ พอคำว่าเป็นลูกก็คือว่ามันสามารถสวมกันได้นะครับเนี่ยมันสามารถใส่เข้าไปได้นะครับแล้วเวลาคุณเดินทางอ่ะมันก็ไม่เปลืองเนื้อที่นะครับแล้วพอคุณไปถึงที่แคมปิ้งหรือว่าที่พักของคุณอ่ะคุณก็ค่อยเอาออกมาแล้วก็ไปหาซื้อน้ำแข็ง นะครับมันก็จะไม่กินที่รถนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ มันสามารถไอ้รุ่นนี้มันสามารถใส่ในไหนได้บ้างนะครับพวกไอรอน45ก็ใส่ได้นะครับแล้วก็GNA 45 แบบนี้ใส่ได้ถามผมก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมบอกนะครับว่าถ้ามีรุ่นใหญ่ใบไหนแล้วสามารถซื้ออันนี้ไปใส่ได้นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วเอาใส่ท้ายรถไปเลยนะครับคุณก็จะได้กระติกไปใช้2ใบนะครับโดยที่เปลืองเนื้อที่แค่กระติกใบเดียวนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่รอ RT 40 ที่ไม่ใช่หลุด QC เป็นแบบผลิตใหม่เลยนะครับก็กำลังทำเรื่องขอโมอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัว RT 10 ลิตรนะครับก็เป็นใบเล็กๆน่ารักนะครับเก็บความเย็นได้ประมาณหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปนะครับไม่ได้เก็บดีมากนะครับเพราะมันใบเล็กนะครับใบเล็กยังไงมันก็เก็บได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยน้ำแข็งที่มันใส่ได้น้อยแล้วก็ผนังมันเนี่ยไม่ได้มาทำมันหนามากเหมือนตัว PT นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ RT 10 ลิตรนะครับสำหรับวันนี้ยิงลาไปก่อนสวัสดีครับ